สวัสดีครับ รายการ World Wide With พิชิตคำถามสุดป่วนในวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนมีแค่ในหนังครับ แล้วก็มีเด็กนะครับที่ขี้ช่างสงสัยเนี่ยเก็บมาคิดจนเป็นคำถามกวนใจ ซึ่งในวันนี้ครับเขาจะมาหาคำตอบด้วยวิทยาศาสตร์ครับผม
เราจะวิ่งบนน้ำเปิดนินจาได้หรือเปล่า
คำถามนี้ครับต้องมีคำตอบแน่นอนครับ แต่อย่างแรกเลยครับ เราต้องมาสังเกตนะครับหินที่เราปาแบบสไลด์เมื่อกี้ว่ามันเคลื่อนที่ยังไงพวกเราไปปาหินกันอีกรอบไป
ไปครับไปเลย
แค่คิดแค่มองยังทำให้เราหาคำตอบไม่ได้ครับ ต่อไปเราต้องทำการทดลองแบบจริงๆแล้ว เราจะวิ่งบนน้ำมันเลย พร้อมกันหรือยัง พร้อมยัง โอเค ใครเป็นคนแรกดี
พี่บิ๊กก่อนเลยครับต้องพี่บิ๊กแน่นอน
พี่อีกแล้วเหรอ
ครับบ้าบอกครับ
เอาจริงอะ
จริงครับจริงครับ
ถ้า น้องๆไม่ต้องบอกพี่พี่ก็ขับพี่เป็นคนแรกอยู่แล้วล่ะ
จริงเหรอครับพี่บิ๊ก
พี่ต้องนำน้อง
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูอะไรมา เดี๋ยวพี่ตรงนี้แหละ
แล้วพี่บิ๊กขึ้นเลย
ไม่ต้องมาหัวเราะเลย มันยากมากที่จะวิ่งบนน้ำเนี่ย พี่รับรองว่าเด็กๆก็ทำไม่ได้ เชื่อปะล่ะ ไม่มีใครทำได้อะ บอมก็ทำไม่ได้หรอก เด็กๆ เมื่อกี้ไม่มีใครวิ่งบนน้ำได้เลย พี่ถามหน่อยทำไมเราถึงจม
ใช่ครับ เพราะว่าเราทรงตัวไม่ได้
เพราะอะไร
ใช่ใช่คิดเหมือนกันคิด
ใช่ครับ
เราทรงตัวไม่ได้ แล้วเป็นไงทรงตัวไม่ได้ทำให้เราจม
แล้วเราก็ตัวหนัก
ตัวหนักด้วย
ใช่
เรามีน้ำหนักเยอะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรไหม ความเร็วไหม เราเร็วไม่พอหรือเปล่า
ใช่ใช่เราเร็วไม่
น่าจะเร็วไม่พอนะครับ
อันนี้นะ ถือว่าพี่ให้สอบไป รอบหน้าเอาจริง เราไปคิดท่ามาแล้วว่าเราต้องทำท่าไหนเนี่ยถึงให้วิ่งบนน้ำได้
คิดเสร็จแล้วครับยัง
คิดไว้เลยนะ รอบหน้าเดี๋ยวเรามาวิ่งบนน้ำกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยผมไม่ต้องคิดผมว่าทำได้อยู่แล้วอ่ะ
โอเคนะ
เมื่อกี้แค่อ่อนให้
โอเคไปเรามาคิดกันเลยดีกว่า
เมื่อกี้แค่อ่อนให้เฉย
โอเคครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้คิดท่าแล้วครับพร้อมแล้วนะเอาหนึ่งสองสามไปเลย น้องมดส่งคนแรกครับผม จบเหมือนเดิมครับผลที่ได้ถึงจบเหมือนเดิมมาต่อไปเนาะต้องหัว
หัวสีเล็กจัดฟันมาก ไม่ถึงซ้ำ มือไม่เด็กโดนแม่งเป่าอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
Worldwide.